สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่ก๊อกน้ำกันนะครับ ก๊อกน้ำได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ หัวใจสำคัญของการใส่ก๊อกน้ำก็คือการ พันเทปพันเกลียวนะครับ ปกติก๊อกน้ำเขาจะหมุนมาด้านขวานะครับ อย่างนี้นะครับ คราวนี้ เราจะพันเทปพันเกลียวมาด้านซ้ายนะครับ ก็คือ จะพันตรงกันข้ามกับ เกลียวนะครับ ก็คือเราจะพันมาด้านนี้นะครับ เราจะมาใส่เทปพันเกลียวกันเลยนะครับ ตั้งก๊อกน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็ แปะเทปพันเกลียวลงไปแล้วครับ ก็ทำการหมุน ไปรอบนึงก่อนนะครับ ก็คือเราจะพันมาด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ผมสาธิตให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ พันย้อนขึ้นมานะครับ ผมจะพันอยู่ประมาณ 25 รอบนะครับ เนื่องจากว่า เทปพันเกลียวผมเป็นแบบบางมากนะครับ ก็คือ รอบจะไม่จำกัดนะครับว่าจะกี่รอบนะครับ เพราะว่า เทปพันเกลียวแต่ละรุ่นก็จะหนาบางไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ แล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ ก็ รอบท้ายๆเราจะเน้นมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เราจะพันให้หนากว่าฝั่งนี้นะครับ เนื่องจากว่าด้านนี้เราจะหมุนเข้า แล้วก็จะมาจบที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะติดกับท่อ PVC นะครับ อันนี้จะกันการรั่วซึมได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือใส่ก๊อกน้ำกันเลยนะครับ หมุนให้สุดเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แน่นแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ